ค่ะ อัปเดตนะคะ จะมาทดลองขับนะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์เลย แอล ห้าสิบ นะคะ คันนี้ รถปี หกสี่ ค่ะ การใช้งานเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ ไมล์แท้นะคะลูกค้า สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถาม ศูนย์หกสี่สี่ห้าเจ็ดหกสองเจ็ดสาม นะคะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ แอดไลน์โทรวิดีโอคอลมาได้ค่ะ ร้านจริงนะคะ ถ้ามี ถ้ามีร้านจริงนะคะ ลูกค้าหน้าร้านนะคะ จะต้องวิดีโอคอล ดูได้ค่ะ ด้านหน้าไม่มีตกนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ ด้านหน้าและผ่านทวนเอาไปใช้งานได้เลย รถพร้อมใช้งานไม่มีจุดรั่วซึมค่ะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว special ค่ะ รถปี หกสี่
ด้านหน้าผันพวน
ค่ะ ล้อหลังนะคะ สามารถปรับฐานล้อได้นะคะ สนใจเข้ามาดูได้ ร้านเปิดทุกวันเลย วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ หรือโทรสอบถามมาได้นะคะ ศูนย์หกสี่สี่ห้าเจ็ดหกสองเจ็ดสาม ค่ะ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ เลขไมล์แท้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง ค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ สนใจก็เข้ามาดูได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ